นิทานเรื่อง สายใยเหนือสายเลือด ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีสามีภรรยาคู่หนึ่งชื่อว่าลุงคำและป้าสาย ทั้งสองเป็นคนจิตใจดี มีน้ำใจช่วยเหลือทุกคนในหมู่บ้าน แต่แม้จะอยู่กินกันมานานหลายปี พวกเขาก็ไม่มีลูกไว้เป็นที่พึ่งพิงในยามแก่เฒ่า วันหนึ่งในฤดูหนาวที่อากาศเย็นยะเยือก ขณะที่ลุงคำกำลังตัดฟืนอยู่ในป่า ก็ได้ยินเสียงร้องไห้แว่วมา เขาหยุดฟังแล้วเดินตามเสียงไป จนพบเด็กทารก ห่อด้วยผ้าผืนเก่า วางอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เด็กน้อยตัวสั่นงันงกเพราะความหนาว ลุงคำเห็นดังนั้นก็ตกใจมาก จึงรีบเรียกป้าสายภรรยาของตนให้มาดู แม่เอ้ย แม่ มาดูนี่เร็วเข้า แม่เอ้ย อะไรกันจ๊ะพี่คำ เสียงดังลั่นเชียว พี่ตาฝาดไปหรือเปล่าเนี่ย มาดูหน่อยสิ ใช่เด็กน้อยหรือเปล่านี่ ไหนไหนฉันดูสิพี่คำ ตายแล้ว เด็กที่ไหนกันเนี่ยพี่คำ ใครเอามาทิ้งไว้แบบนี้ ป้าสายรีบหยิบผ้าห่มมาคลุมตัวเด็ก แล้วใช้มือแตะหน้าผากรวมไปถึงแตะแขนของเขา ตายแล้วตายแล้วตัวเย็นเฉียบเลย รีบหาน้ำอุ่นให้กินเถอะพี่คำ เดี๋ยวเด็กน้อยจะแย่เอา ลุงคำผู้เป็นสามีก็รีบเดินทางกลับกระท่อมของตัวเอง ไปต้มน้ำ ส่วนป้าสายอุ้มเด็กมากอดไว้แน่น พึมพำเบาๆ ลูกเอ๋ย น่าสงสารจริงๆ เจ้าเป็นลูกใครกันนะ ทำไมต้องมาเผชิญชะตากรรมแบบนี้ มาแล้วแม่มาแล้ว นี่ไงน้ำอุ่นกับผ้า เอาเถอะเอาเร็ว ช่วยกันเร็วๆเข้า อ่ะมาจ้ะพี่คำมาจ้ะ มามาเดี๋ยวฉันทำเอง เดี๋ยวฉันเช็ดตัวให้เด็กน้อยเองนะ โอ้ยน่าสงสารจริงๆเลยนะแม่ เจ้าตัวเล็ก ทำไมมาอยู่ตรงนี้ได้ แต่จะว่าไป เจ้านี่ก็แข็งแรงไม่เบานะ ร้องเสียงดังเชียว หลังจากนั้นป้าสายก็เร่งมือในการเช็ดตัว พร้อมกับอุ้มเจ้าเด็กน้อยด้วยความระมัดระวัง เด็กน้อยหลังจากนั้นก็เริ่มมีอาการสงบลง และซุกตัวเข้าหาไออุ่นจากป้าสาย ป้าสายลูบศีรษะของเด็กเบาๆ แล้วก็พูดขึ้นว่า เราจะทำยังไงกับเด็กคนนี้ดีล่ะพ่อ ถ้าไม่มีพ่อแม่เขามาตามหา เราจะเลี้ยงเขาได้ไหม ลุงคำถอนหายใจ เฮ้ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะแม่ แต่ดูเขาสิ น่าสงสารเหลือเกิน หากไม่มีใครมารับไป ฉันว่าเราก็ควรที่จะเลี้ยงเขาไว้ เผื่อว่าเขาจะเป็นบุญของเรานะแม่ ป้าสายได้แต่พยักหน้าแล้วก็มองหน้าเด็กทารกด้วยความอ่อนโยน พร้อมกับพูดขึ้นเบาๆว่า ถ้าเป็นบุญของเรานะพี่คำก็คงเป็นบุพเพที่ฟ้าส่งเขามาให้เราเลี้ยงดู เอาเถอะยังไงตอนเนี้ยก็ต้องพาเจ้าเด็กคนนี้กลับกระท่อมเราอยู่ดีแหละจ้ะแม่ ไม่งั้นเขาไม่รอดแน่ ใช่จ้าพ่อ ไปกลับกระท่อมกันเถอะ เออไปไปเดินดีๆล่ะ จ้า หลังจากนั้นลุงคำและป้าสายก็เดินทางกลับมายังกระท่อมของตัวเองปรากฏว่ามีชาวบ้านเดินผ่านไปมาขณะที่ลุงคำและป้าสายกำลังเดินกลับบ้าน ชาวบ้านเห็นเด็กที่อยู่ในมือของป้าสายก็เกิดการแปลกใจ ลุงคำป้าสายนั่นเด็กใครกัน ใช่สิอยู่ๆก็เห็นอุ้มเด็กมาบ้านคงไม่ใช่ลูกของป้าสายกับลุงคำหรอกนะ ลุงคำก็ตอบขึ้นมาว่า ข้าเองก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นลูกเต้าเหล่าใครแต่ที่รู้แน่ๆคือเด็กคนนี้ถูกทิ้งข้าพบเข้ากลางป่าถ้าปล่อยไว้เขาคงหนาวตายแน่ๆฮะอะไรกันนะพี่คำไปเจออยู่กลางป่าเหรอใครช่างใจร้ายนักเอาเด็กเล็กเด็กแดงไปทิ้งไว้แบบนี้ ป้าสายพูดด้วยเสียงมั่นคงแล้วก็มองเด็กที่อยู่ในอ้อมแขน ใช่ใจร้ายมากเลยจ้ะแต่ถึงอย่างไรก็ตามฉันก็จะพยายามเลี้ยงเขาอย่างน้อยก็จนกว่าจะรู้ว่าเขาเป็นลูกของใครเมื่อโตขึ้นเขาจะตัดสินใจอย่างไรก็คงจะเป็นเรื่องของเขาแล้วล่ะ เออ พี่สายถือว่าทำบุญนะ ยังไงก็ดูแลเขาดีๆแล้วกันมีอะไรให้ฉันช่วยก็บอกนะจ๊ะพี่ เพื่อนบ้านอีกคนหนึ่งก็พยักหน้าเห็นด้วยแล้วก็พูดขึ้นมาว่า จะว่าไปนะพี่สายข้าว่าสวรรค์คงส่งเด็กคนนี้มาหาพี่สองคนน่ะนั่นก็แปลว่าพวกพี่มีบุญที่จะเป็นพ่อแม่คนแล้วนะ เออก็ขอให้เป็นอย่างนั้นเถอะแต่ถึงอย่างไรเขาก็ไม่ใช่ลูกแท้ๆของฉันกับพี่คำหรอกแต่ฉันก็จะดูแลเด็กน้อยคนนี้ให้ดีที่สุด เมื่อวันเวลาผ่านไป จากเด็กทารกตัวน้อยที่เคยสั่นงันงกเพราะความหนาว โชคดีเติบโตขึ้นเป็นเด็กชายร่าเริง แข็งแรง และเลี้ยงง่ายอย่างน่าอัศจรรย์ ลุงคำและป้าสายตั้งชื่อให้เด็กคนนี้ว่าโชคดี เพราะอย่างน้อยก็เป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดี ที่พวกเขาทั้งสองได้ไปเจอเด็กคนนี้มา ทำให้เขารอดชีวิต โชคดีแทบจะไม่เคยงอแงหรือดื้อรั้นเหมือนเด็กคนอื่นๆ เขานอนง่าย กินง่าย และมักจะยิ้มให้กับลุงคำป้าสายเสมอ แม้จะยังพูดไม่เป็น แต่เขาก็แสดงออกถึงความรักและความผูกพันกับทั้งสองคนอย่างชัดเจน ทุกเช้าป้าสายจะพาโชคดีออกไปเดินเล่นที่สวนหลังบ้าน โชคดีก็มักจะหัวเราะเอิกอาร์กเมื่อเห็นไก่วิ่งเล่น หรือเมื่อได้สัมผัสใบไม้และดอกหญ้า ป้าสายมักจะพูดเสมอมาว่าถ้าเด็กคนนี้เติบโตขึ้นมา จะต้องเป็นเด็กที่อ่อนโยนแน่ๆ และพอเริ่มโตขึ้นมา โชคดีเริ่มช่วยงานบ้านง่ายๆ อย่างการหยิบของให้ป้าสาย หรือเดินตามลุงคำไปดูเวลาตัดฟืน เขามีความอยากรู้อยากเห็นและขยันช่วยงานอยู่เสมอ ในปัจจุบันนี้ โชคดีเติบโตเป็นเด็กหนุ่มที่แข็งแรง และยังคงขยันขันแข็งเหมือนเดิมเขาเรียนรู้ทุกอย่างจากลุงคำ ทั้งการตัดฟืน การซ่อมแซมบ้าน ไปจนถึงการทำนา แม้จะเป็นงานหนัก แต่เขาก็ไม่เคยปริปากบ่น ทุกครั้งที่ลุงคำสอนอะไร โชคดีก็จะตั้งใจฟังอยู่เสมอ ลูกเอ้ย คนเรามีมือมีเท้า ก็ต้องขยันทำมาหากิน อย่ารอให้โชคชะตาฟ้าลิขิต ต้องลิขิตชีวิตด้วยตัวเอง เข้าใจไหม โชคดีพยักหน้ารับอย่างหนักแน่น เข้าใจครับพ่อ ผมจะเป็นคนขยันเหมือนพ่อกับแม่ครับ และไม่ว่าโชคดีจะโตแค่ไหน เขาไม่เคยลืมบุญคุณของลุงคำกับป้าสาย ทุกครั้งที่ได้เงินจากการช่วยงานในไร่ของชาวบ้าน โชคดีจะนำเงินนั้นกลับมาให้ป้าสายเสมอ แม่จ๋าแม่จ๋า นี่เงินที่ผมได้จากการช่วยงานวันนี้ แม่เอาไปไว้เป็นค่ากับข้าวของบ้านเราเถอะครับ ป้าสายลูบหัวโชคดีเบาๆยิ้มอย่างปลื้มใจ ขอบใจนะลูก แม่เอาเท่านี้ก็พอ เก็บไว้ใช้เองบ้างก็ดีนะลูก โชคดีส่ายหน้า ไม่เป็นไรครับแม่ ผมแค่อยากตอบแทนพ่อกับแม่ก็เท่านั้น ด้วยความขยัน ซื่อสัตย์ และอ่อนโยน โชคดีจึงเป็นที่รักของทุกคนในหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านหรือแม้แต่ผู้เฒ่าผู้แก่ ต่างก็ชื่นชมเขาอยู่เสมอ วันหนึ่งเพื่อนบ้านที่จ้างงานโชคดีก็เอ่ยปากชมโชคดี ป้าสายกับลุงคำนี่โชคดีจริงๆเลยนะที่มีเด็กคนนี้มาอยู่ด้วย อะไรเหรอครับป้าบัว ฉันก็กำลังอิจฉาพ่อแม่ของเธอนะสิโชคดี ว่าทั้งสองคนน่ะมีโชคจริงๆถึงได้เธอมาอยู่ด้วย ใช่ครับก็ผมเป็นลูกของพ่อกับแม่ไงล่ะครับ อ้าวโชคดีนี่เธอไม่ได้รู้ความจริงหรอกเหรอ ความจริงความจริงอะไรเหรอครับ เออก็ก็ความจริงที่ว่า เธอไม่ใช่ลูกแท้ๆของลุงคำแล้วก็ป้าสายยังไงล่ะจจริงเหรอครับอะไรกันนี่ผมไม่เคยรู้เรื่องนี้เลย แล้วพ่อแม่แท้ๆของผมเป็นใครกันล่ะ โอ้ยจะพูดก็พูดไปนะใครจะไปรู้ล่ะว่าพ่อแม่แท้ๆของเธอเป็นใคร เห็นว่าลุงคำเก็บเธอมาเลี้ยงตอนที่เธอยังเป็นเด็กทารกเธอถูกทิ้งไว้กลางป่าน่ะ โชคดีอึ้งไปแล้วใจก็เต้นอย่างแรงแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนคำพูดเหล่านั้นทำให้เขาสับสนและเศร้าใจเขาวิ่งกลับบ้านทันทีพร้อมกับน้ำตาคลอเบ้าเมื่อเห็นลุงคำกำลังสานตะกร้าอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่เขาตรงเข้าไปถามทันที พ่อพ่อจ๋าแม่จ๋า จริงหรือเปล่าครับว่าผมไม่ใช่ลูกแท้ๆของพ่อกับแม่ ป้าสายที่กำลังยกหม้อแกงออกจากเตาได้ยินก็รีบเดินออกมาเธอมองหน้าลูกชายบุญธรรมก่อนวางมือบนไหล่เขาเบาๆใครบอกอะไรเจ้ามาหรือโชคดี โชคดีเช็ดน้ำตาแล้วก็พูดขึ้นมาว่า ผมได้ยินป้าบัวพูดครับว่าผมเป็นเด็กถูกทิ้ง พ่อกับแม่ไม่ใช่พ่อแม่ที่แท้ของผม จริงหรือเปล่าครับ ลุงคำวางตะกร้าที่กำลังสานลงถอนหายใจเฮือกใหญ่ก่อนจะตบไหล่ลูกชายเบาๆใช่แล้วลูกเอ๋ยพ่อกับแม่ไม่ได้ให้กำเนิดเจ้า แต่เรารับเจ้ามาเลี้ยงตั้งแต่หลายปีก่อน ป้าสายเข้าโอบกอดโชคดีไว้แน่น แต่เจ้ารู้ไหมความเป็นพ่อแม่ไม่ได้อยู่ที่ว่าใครให้กำเนิดแต่อยู่ที่ว่าใครรักและเลี้ยงดูเจ้า แล้วพ่อแม่แท้ๆของผมล่ะครับพวกเขาไม่ต้องการผมเหรอเขาเอาผมมาทิ้งไว้ทำไม พ่อเองก็ไม่รู้เหตุผลของพวกเขาหรอกนะ พ่อรู้แต่ว่าตั้งแต่วันที่พวกเราได้พบกับเจ้า เจ้าก็เป็นแสงสว่างในชีวิตของพ่อกับแม่ เจ้าทำให้บ้านของเรามีเสียงหัวเราะ มีความสุข เราไม่เคยคิดว่าเจ้าคือคนอื่นนะ ป้าสายลูบหัวโชคดีเบาๆ ใช่ เจ้าคือของขวัญที่สวรรค์ประทานมาให้เรา ใครจะพูดอย่างไรก็อย่าไปใส่ใจเลยนะลูก สิ่งที่สำคัญที่สุดคือพ่อกับแม่รักเจ้าเสมอ และเจ้าก็คือครอบครัวของเรา เมื่อโชคดีได้ยินดังนั้น เขาก็รู้สึกอุ่นใจ แต่น้ำตาก็ยังไหลไม่หยุด เขายังรู้สึกทรมานอยู่ภายในใจ ว่าพ่อแม่ที่แท้จริง ทำไมถึงตัดสินใจทิ้งเขาไว้กลางป่าเช่นนี้ เช้าวันรุ่งขึ้น หลังจากที่โชคดีได้รับความจริง ว่าเขาเป็นเพียงลูกบุญธรรม หัวใจของเขาแม้ว่าจะอบอุ่น แต่ลึกๆแล้วก็ยังมีคำถามที่ไม่อาจปล่อยวางได้ เขาคิดอยู่หลายวันจนในที่สุดก็ตัดสินใจบอกความในใจกับลุงคำและป้าสาย พ่อจ๋าแม่จ๋าผมรู้ดีว่าพ่อแม่มีบุญคุณกับผมมาก เลี้ยงดูผมเหมือนลูกแท้ๆ แต่ในใจผมยังมีคำถามที่ไม่อาจละทิ้งได้ครับ อะไรกันโชคดี พูดเรื่องอะไรนะลูก ผมอยากรู้ว่าพ่อแม่แท้ๆของผมเป็นใครครับ และทำไมพวกเขาจึงทิ้งผมไป โชคดีหยุดนิ่งไปครู่หนึ่ง แล้วก็พูดขึ้นมาว่า ผมอยากไปตามหาเขาครับ ป้าสายเบิกตากว้าง ลุงคำถอนหายใจหนัก ราวกับรู้ว่าวันนี้ต้องมาถึง ลุงคำพูดด้วยน้ำเสียงเศร้าว่า พ่อเข้าใจเจ้าโชคดี แต่เจ้ารู้ไหมว่ามันอาจเป็นทางที่เจ็บปวด เจ้าแน่ใจแล้วหรือว่าจะไปตามหาคำตอบนั้น โชคดีก้มหน้าลง นิ่งแล้วก็คิดก่อนเงยหน้าขึ้นอย่างแน่วแน่ ครับพ่อถึงแม้มันจะเจ็บปวด ผมก็แค่อยากรู้ว่า พ่อแม่ที่แท้จริงของผมเขาตัดสินใจทำแบบนั้นด้วยเหตุผลอะไร ป้าสายก็พูดขึ้นมาทันที โชคดีแล้วพ่อกับแม่จะทำอย่างไรถ้าเจ้าจากพวกเราไป เราจะอยู่กันอย่างไรล่ะลูก แม่จ๋าผมรักพ่อกับแม่เสมอ ผมหวังว่าสักวันหนึ่งผมจะได้คำตอบและกลับมาหาพ่อกับแม่เหมือนเดิมนะครับ ลุงคำน้ำเสียงสั่นเครือแล้วก็ตอบโชคดีไปว่า ถ้าเป็นเช่นนั้นพ่อก็ไม่ขวางทางเจ้า ขอให้เจ้าปลอดภัยและกลับมาหาเราหากวันนั้นมาถึง โชคดีจึงได้ตัดสินใจออกเดินทางไปยังหมู่บ้านใกล้เคียง ถามไถ่ชาวบ้าน หวังว่าใครสักคนจะรู้เรื่องราวของเขา แต่ก็ไม่มีใครจำได้ เขาเดินทางเข้าเมืองต่อไป ไปยังสถานที่ต่างๆ ตามที่ได้ยินคำบอกเล่าของชาวบ้าน บางครั้งต้องนอนข้างทาง อดมื้อ กินมื้อ เพื่อแลกกับข้อมูลที่แทบจะไม่มีประโยชน์ เขาไปตามวัด ไปถามนักบวช หวังว่าจะมีใครเคยเห็นเขาตอนเด็กๆ แต่ทุกอย่างก็ไร้ร่องรอย เดือนแล้วเดือนเล่าผ่านไป เขาใช้เวลาหลายปีเดินทางไปทั่ว แต่ก็ยังหาคำตอบไม่ได้ โชคดีเริ่มอ่อนล้า หัวใจเต็มไปด้วยความผิดหวัง แต่สิ่งหนึ่งที่เขาคิดถึงเสมอ คือรอยยิ้มและอ้อมกอดของลุงคำกับป้าสาย จนในวันหนึ่ง เขาตัดสินใจใหม่ เขาได้พึมพำกับตัวเองว่า บางทีคำตอบที่เราตามหา มันอาจไม่สำคัญเท่ากับคนที่รักเราเสมอมานะ โชคดีจึงตัดสินใจหันหลังให้กับอดีต และก็มุ่งหน้าสู่อนาคต เย็นวันนั้นขณะที่โชคดีกำลังครุ่นคิดเกี่ยวกับการตามหาพ่อแม่ที่แท้จริงของตัวเอง เขาได้ตัดสินใจว่าเขาจะล้มเลิกการตามหา และก็จะเดินหน้ากลับมาหาลุงคำและป้าสาย เย็นวันหนึ่ง ขณะที่ลุงคำกำลังสานกระบุงอยู่หน้าบ้าน ส่วนป้าสายกำลังเตรียมอาหาร ทั้งสองดูแก่ลงไปมากจากความเศร้าที่โชคดีจากไป ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าที่คุ้นเคยดังขึ้นที่หน้าบ้าน ลุงคำเงยหน้าขึ้น และเห็นร่างของชายหนุ่มคนหนึ่งยืนอยู่ โชคดีในวัยหนุ่มน้ำตาคลอ เขาพนมมือไหว้ลุงคำและป้าสาย พ่อจ๋า แม่จ๋า ผมกลับมาแล้ว ป้าสายปล่อยทัพพีในมือลง วิ่งเข้ามากอดโชคดีแน่น ร้องไห้อย่างกลั้นไม่อยู่ ลูกเอ๋ย เจ้ากลับมาแล้วจริงๆหรือ แม่คิดถึงเจ้าทุกวัน ลุงคำเดินเข้ามาตบไหล่ลูกชายเบาๆ ในดวงตามีน้ำตาคลอ กลับมาแล้วก็ดีแล้ว ไม่ต้องไปไหนอีกแล้วนะลูก โชคดีพยักหน้า น้ำตาหลั่งไหล เขากอดพ่อแม่บุญธรรมแน่น และเขาก็พูดขึ้นมาว่า ต่อจากนี้ไป ผมจะมาอยู่กับพ่อกับแม่นะครับ และก็จะไม่ทิ้งพ่อกับแม่ไปไหนอีก ลุงคำก็ได้พาโชคดีเดินเข้าไปในบ้าน พร้อมกับจุดตะเกียงดวงเล็ก ทั้งสามคนนั่งล้อมกันใต้แสงสลัว เสียงจิ้งหรีดร้องแผ่วเบาในความเงียบ โชคดีถอนหายใจยาว แล้วก็พูดขึ้นมาว่า พ่อครับ ผมออกเดินทางไปทั่ว ถามหาพ่อแม่แท้ๆของผมทุกที่ แต่ก็ไม่มีใครรู้จัก ไม่มีใครจำได้ ผมพยายามทุกอย่าง แต่ก็ยังหาคำตอบไม่ได้ครับ ผมมันโง่เองใช่ไหมครับพ่อ ใช้เวลาหลายปี ไปกับสิ่งที่ไม่มีคำตอบ ลุงคำยิ้มบางๆ เขาเอื้อมมือไปลูบศีรษะของลูกชายอย่างอ่อนโยน ลูกเอ้ย ชีวิตคนเรามันก็เป็นแบบนี้ มีคำถามมากมายที่เราไม่อาจหาคำตอบได้ แม้เจ้าจะออกหาความจริง แต่สุดท้ายก็ไม่ได้รู้ เจ้าก็จงปล่อยวางเถอะนะลูก พ่อครับ ผมยังคงติดอยู่กับคำถามนั้น และมันก็ยังทำให้ใจของผมกระวนกระวาย ลุงคำหัวเราะเบาๆ พลางมองแสงตะเกียงที่ไหววูบไปตามสายลม เจ้าจงคิดให้ดีนะ โชคดีเอ๋ย ระหว่างที่อดีตที่เจ้าตามหากับปัจจุบันที่เจ้ามี อะไรมันมีค่ามากกว่ากัน โชคดีนิ่งไปครู่หนึ่ง ลึกๆแล้วเขารู้คำตอบดี แต่ก็ไม่เคยยอมรับมันมาก่อน ป้าสายลูบหลังโชคดีเบาๆ พ่อกับแม่ไม่ได้อยู่กับเจ้าตั้งแต่เกิดก็จริง แต่เรากอดเจ้าเมื่อเจ้าหนาว เราดีใจเมื่อเจ้าหัวเราะ เราเจ็บปวดเมื่อเจ้าร้องไห้ เราเฝ้ามองเจ้าตั้งแต่เป็นเด็กน้อยจนเติบโต สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่หรือที่เขาเรียกว่าความจริง โชคดีหลับตาลง น้ำตาคลอ ความอบอุ่นจากสองมือของพ่อแม่บุญธรรม ทำให้เขารู้ว่าเขาไม่ได้ขาดอะไรเลย โชคดีพึมพำกับตัวเองว่า ความจริงที่ผมตามหามาตลอด อาจไม่สำคัญเท่ากับความรักที่ผมได้รับเสมอมา ผมเข้าใจแล้วครับ พ่อ ผมเข้าใจแล้วครับ แม่ ต่อจากนี้ไป ผมจะปล่อยวาง และใช้ชีวิตกับปัจจุบัน ผมจะอยู่ดูแลพ่อแม่ไปตลอดครับ ลุงคำและป้าสายยิ้มกว้าง โอบกอดโชคดีเอาไว้แน่น ท่ามกลางแสงตะเกียงที่ส่องไว้ อบอุ่นและมั่นคง เหมือนสายใยของครอบครัวที่แท้จริง หลังจากผ่านการเดินทางที่ยาวนานและเต็มไปด้วยความผิดหวัง โชคดีก็ได้ตระหนักว่า แม้เขาจะไม่ได้พบพ่อแม่แท้ๆ และไม่ได้รู้เหตุผลที่พวกเขาทิ้งเขาไป แต่สิ่งที่เขาค้นพบระหว่างทางนั้นมีค่ามากกว่า เขาพบว่าความรักที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับสายเลือด ลุงคำกับป้าสายอาจไม่ใช่ผู้ให้กำเนิดเขา แต่พวกเขาคือคนที่เลี้ยงดูเขาด้วยหัวใจ คอยปกป้อง ดูแลและให้ความอบอุ่น พวกเขาคือพ่อแม่ที่แท้จริงในชีวิตของเขา โชคดีได้เรียนรู้ว่า บางครั้งคำตอบที่เราตามหา อาจไม่สำคัญเท่ากับสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว แม้ไม่ได้เกิดจากสายเลือดเดียวกัน แต่บุญคุณของผู้เลี้ยงดูยิ่งใหญ่มากกว่าทุกสิ่ง ตั้งแต่วันนั้น โชคดีจึงไม่เสียเวลาเสาะหาคำตอบจากอดีตอีกต่อไป เขาหันมาใช้ชีวิตในปัจจุบัน ดูแลลุงคำกับป้าสาย ตอบแทนความรักที่เขาได้รับมาตลอด เพราะสำหรับโชคดีแล้ว คำว่าครอบครัวไม่ได้หมายถึงแค่ผู้ให้กำเนิด แต่หมายถึงคนที่รักเราจากหัวใจ จบบริบูรณ์